ชลบุรี เอฟ ซี
ผู้มาเยือนฟอร์มก็ร้อนแรงมากชนะมาสี่นัดติดในลีกนะครับ เริ่มมาเป็นบางกอกกลาสที่ ลุยมาก่อนบอลริมเส้นปล่อยไปทางเสาสอง <laughs> ขึ้นมาโขกโดยชัดที่ชิมทะเล ตัดหน้าของสินวิชัยแต่ว่าก็กดไม่ลงครับเป็นการทักทายที่น่ากลัวของบางกอกกลาส
ถ้าชลบุรีเกมนี้มีสามคะแนนนี้จะไปเท่ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยครับ
ก็จะมีคะแนนเท่ารองจ่าฝูงครับดูจังหวะยิงของพีรพงษ์ไปฉลับ <laughs> ชินไม่ใช่หลงทางมาแล้วแต่ไม่เข้ากรอบครับพีรพงษ์ชิดโชติรัตน์ ก็ยังศูนย์ศูนย์อยู่ เป็นเริ่มเกมมาที่บางกอกกลาสได้ลุยก่อนแล้วบอลทะลุช่องมาถึงเตียโก้คุนย่า หนึ่งศูนย์ เลยครับยิงง่ายๆนาที ยี่สิบหกต่อยี่สิบเจ็ด ที่ชลบุรีขึ้นนำ
ที่เขายิงง่ายตรงนี้ครับเพราะว่าเขาลูกลูกจังหวะแรกลูก first touch นะครับลูก control เขาดีมากพอ control บอลปุ๊บก็เตะนะครับสังเกตดูครับ control ปุ๊บก็แตะบอลไปข้างหน้านิดนึงเลยนะครับตรงนี้เข้ามาในกรอบเลย
แล้วต้องชมคนให้ด้วยครับโอ้โห
คือมองไม่ชัดเป็นใครนะครับ
ลูก น่า เหมือนจะเป็น
ทางขวาชาคริตหรือไม่
ชาคริตน่าจะเป็นชาคริตนะฮะ
ครับ เป็น หนึ่งศูนย์ ที่ชลบุรีขึ้นนำพอถูกขึ้นนำบางกอกกลาสก็ลุยยิงตรงนี้ก็เข้ามือของศิริวิชัยครับลูกยิงอิลิโยซิเอลิโยสกี้ครับ ยังตีเสมอไม่ได้ ลูกเตะมุมมิเชลนี่ประตูสำรองเปิดเปิดโดนโค้งออกมาแถวสองเก็บตก ตัวตัวเก็บตกแถวสองของบางกอกกลาสมาที่ มิเชลนี่ต่อ แล้ว บอลข้ามคานเป็นตัวจริงนะครับเฮนี่ ก็ยัง หนึ่งศูนย์ ลูกฟรีคิกของชลบุรี <laughs> หนโหนของดอสซานโตสเกือบเกือบจะกลายเป็นดีครับบางไปนิดเดียวเท่านั้นแต่ว่าเหมือนจะไม่มีอะไรครับโอ้ด้วยความสูงของดอสซานโตสเกือบจะได้ประตูที่สองช่วงท้ายครึ่งแรก
ช่วงนี้ซันโตสขึ้นมาทำประตูลูกอย่างนี้บ่อยมากเลยนะครับสำหรับเป็นอาวุธของชลบุรีเลย
ตั้งแต่ซื้อตัวมานี่ผลิดอกออกผลนี่ฤดูกาลนี้ชัดๆครับดอสซันโตส
ครับ
ครึ่งหลังชลบุรีก็ ลุยขึ้นมาสุดท้ายติดนริศยังแค่หนึ่งศูนย์เท่าเดิมครับลูกยิงของกาเมโล
จูเลียโน่นะฮะ
โอ้จังหวะโขกของชาติชิมทะเล ศิริชัยบินปัดออกไปได้เกือบจะตีเสมอได้แล้วครับ
ธรรมดาแล้วลูกนี้ชาตรีไม่ไม่ค่อยพลาดพลาดในระดับนี้ครับลูกอย่างนี้ครับน่าจะตรงตะข่ายไปแล้ว
คุจดาลุยขึ้นมา มาได้เรื่อยครับบอลของชลบุรี แล้วให้ มิเนโลซัดติดมือก็ซ้ำได้โดยชาคริตบัวทอง โอ้บอลกระชอกมานฤทธิ์ปัดแล้วแต่ว่า เอาไม่อยู่ครับกระชอกมาชลบุรีก็มากันเร็วจริงๆ
ช่วงนี้ชลบุรีนี่ถ้าเกิดเขาไม่คึกจริงนะครับตรงนี้ยิงไม่ได้นะครับคือเขาเตรียมไว้แล้วเขาวิ่งใส่เลยครับวิ่งใส่กันทุกคนเลยสี่คนนะครับสามสี่คนนะโอ้โห
ความกระหายนี่ไม่ได้เห็นแบบนี้มานานเลยครับ
ใช่ครับแม่
นี่ฮะแล้วเป็นล็อกเข้ามาแล้ว
เป็นคุชิดะ
โอ้โหแล้วมีดีดส้นมานะฮะแล้วซัดตรงนี้นี่กระชอกเสร็จแล้วไม่เหลือครับ สองศูนย์ ครับ
เราดูจังหวะน่าจะตีไข่แตกได้ของทางบางกอกกลาสมีคนมาช่วยชินวีชัยสองคนนะครับช่วยกันบล็อกแล้วบล็อกออกมาได้ด้วยแล้วกลับมาทีนึงเข้าซองของชินวีชัยแล้วมาดูว่าจังหวะที่ช่วยกันบล็อกก่อนหน้านี้สองคนของทางชลบุรีเนี่ย
อือหือ เนี่ยแหละครับเป็นเกมรับที่ดีมากผู้รักษาประตูออกมาเมื่อไหร่นะครับเซนเตอร์สองคนเข้าไปแทนในประตูทันที
ทีนี้จะเอาประตูที่สามโดยอดุลโดนจิ้มหน่อยๆแล้วบอลกระชอกออกมา โดยสุภชัยนะครับที่ไปจิ้มมุสิไม่ว่าอะไรครับอาจารย์ว่าฝีมือช่างปล่อยเกมไหลต่อ ธนสิทธิ์ ได้ลุย ซัดก็ <laughs> บอลมันไซด์หนีกรอบก็ตัวสำรองแล้วนะครับธนสิทธิ์มีเวลา
ฉลับด้วยครับเมื่อสักครู่แล้วมาได้อีกทีนึงฮะธนาสิทธิ์มาตรงนี้แล้วปั่นโค้งโอ้โหข้ามคานไปนิดเดียวฮะ นี่เจ้าตัวลงมามีสีสันขึ้นเยอะเลยนะครับ
เร่ง เร่งพยายามที่จะ ตีไข่ให้แตกนะครับช่วงทดเวลาแล้วก็จบเกมเป็นว่าชลบุรีทำได้เอาชนะบางกอกกล๊าสได้สองประตูต่อศูนย์ชนะห้านัดติดต่อกันในลีกแล้วคะแนนขึ้นมาที่สี่สิบเจ็ดคะแนนเป็นรองจ่าฝูงร่วมกับบุรีรัมย์แล้วล่ะครับ